ก็เรียนเกี่ยวกับในช่องปากอะค่ะแล้วก็เกี่ยวกับในตรงช่วงใบหน้าด้วย
เรียนกับพวกหมอฟันนะครับ
คิดว่าคณะทันตะจบไปทำฟันได้ครับ
ฟันครับเหงือกครับ
ก็เรียนหนังสือนี่แหละครับเรียนวิทยาศาสตร์พื้นฐานด้วยแล้วก็เรียนเรื่องฟันด้วย
ก็เรียนเกี่ยวกับช่องปากค่ะเรียนฟันแล้วก็ นั่นแหละค่ะระบบร่างกายด้วย เป็นได้หลายอย่างเลยค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นหมอฟันก็เป็นคนดีของสังคมด้วย
ขายขนมอะไรก็ได้ครับ เพื่อนบางคนก็ชอบทำขนม
ก็เรียนตั้งแต่6 ปีจบไปก็ต้องเป็นหมอฟัน
เป็นอะไรได้อีกวะ
นักบินขับเครื่องบินทำฟัน
เป็นแฟนหมอฟันก็ได้ค่ะ
เฮ้ยฟันมันผุเราต้องแปรงฟัน แปรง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 ฟันไปแปรงแปรงฟันแปรงฟันแปรงฟันฟันเราเซ็นเซอร์คือฟันผุเว้ยเราต้องแปรงฟันฟันจะได้ไม่ผุไม่ต้องไปหาหมอปลาไ
ช่กัน พอแล้วโดนเซ็นเซอร์นู่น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  สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ Dek Maharai รายการที่จะพาเพื่อนๆครับไปบุกตะลุยคณะเจ๋งมหาวิทยาลัยดังๆในแบบวัยขาสั้นที่เต็มไปด้วยสาระและความเครียดโดยมีผมนะครับนายภูมิศาสตร์ลกุลและ
เช่นเคยค่ะทวีสารเดชสวนสายชีก็ได้เต้ยค่ะ
เนี่ยเต้ยรู้ไหมว่าเดิมทีเนี่ยนะที่นี่เนี่ยนะเคยมีชื่อว่าคณะทันตแพทยศาสตร์พญาไท
ใช่และแต่ก่อนเนี่ยเขาอยู่ในสังกัดของมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์นะซึ่งมาเปลี่ยนเป็นมหิดลได้ในภายหลังนั่นเอง
โอ้ขณะนี้ก็ดูน่าสนใจไม่เบาเลยนะเอาว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ไปค่ะ
ขัดฟันแป๊บ และแล้วนะครับเราก็มาอยู่กับรุ่นพี่ของเราในวันนี้กันแล้วนะครับ สวัสดีครับเชิญคุณพี่แนะนำตัวเลยฮะ
ก็ชื่อนักศึกษาทันตแพทย์พนุพลคุณสารพันธ์นะครับชื่อเล่นชื่อคิมครับผม
ครับ
นี่ก่อนอื่นเลยค่ะน้องอยากจะรู้มากอะไรที่ทำให้พี่อยากเรียนทันตแพทยศาสตร์นะคะแรงบันดาลใจของพี่ inspiration นะคะบอกน้องหน่อยค่ะ
ตั้งแต่เด็กมาก็ทำฟันนะครับก็ทำฟันกับหมอฟันหมอฟันใจดีตอนนั้นก็คือไม่รู้สึกว่าเจ็บหรือเป็นทุกข์อะไรรู้สึกว่าดูเท่
อ๋อ ค่ะ จริงเหรอคุณพี่ไม่ได้กลัวนะ
ไม่ได้กลัวเลย
ไม่ได้กลัว
เฮ้ยต่างกับหนูมาก
แล้ว <laughs> ได้รู้มาว่าอาชีพหมอฟันเนี่ยนอกจากเราต้องใช้ความรู้แล้วยังต้องลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ของอาชีพตรงจุดนี้
เจ๋งมากเลยคุณพี่แล้วแบบหนูอยากจะรู้ว่าพอคุณพี่เข้ามาเรียนในเนี้ยการเรียนการสอนของที่นี่มันเป็นยังไงบ้างอะฮะ
การเรียนการสอนของที่นี่เหรอครับจะแบ่งเป็นหลายๆช่วงเนาะเป็นช่วงแรกก็เป็นช่วง pre clinic ก็คือก่อนขึ้นคลินิกจะเป็นความรู้
อืม
basic พื้นฐานที่เราต้องรู้ก่อนในช่วงชั้นสูงๆเราก็ต้องลงคลินิกซึ่งจะมีคนไข้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำคนไข้จริงแต่ก็ทำอยู่ภายใต้การดูแลของอาจารย์ทันตแพทย์นะครับ
อืม
ผมว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยเหมือนผมนะนอกจากเราเรียนที่นี่แล้วเราจบไปเป็นหมอฟันเนี่ยฮะเราสามารถไปทำงานอย่างอื่นได้อีกไหมคะเนี่ย
อ่า
จริงก็สามารถเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยได้นะครับหรือเป็นนักวิจัย
อ๋อที่เขาเรียกอาจารย์หมอใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
อาจารย์หมอนักวิจัย แล้วคือพี่แบบมีเทคนิคอะไรแนะนำให้แบบว่าน้องๆที่แบบจะอ่านหนังสือสอบเข้าทันตแพทย์
อืม เออ
เพื่อเอ็นมาเข้าที่นี่เลยใช่ไหม
มีไหมพี่ ใช่ครับพี่
ใช่มีทริคไหมคะ
อ๋อ เป็นคนที่ค่อนข้างเบื่ออะไรง่ายๆเนาะตอนนั้นก็เลย
ครับเออ
อาศัยว่าจะอ่าน2วิชาควบคู่กันไปอย่างเช่นสังคมกับเลขอย่างเงี้ยก็จะอ่านสังคมเบื่อสังคมก็อ่านเลขเบื่อเลขกับอ่านสังคมอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องพยายามตั้งเป้าว่าอาทิตย์นี้ต้องอ่านถึงไหนอาทิตย์หน้าต้องอ่านถึงไหนอะไรแบบเนี้ยครับ
ครับ อื ม ครับ
อืม
เราก็ต้องตั้งเป้าหมายกับตัวเองตอนที่พี่ไปทำฟันกับคนไข้จริงๆครั้งแรกครับพี่รู้สึกยังไงบ้างครับใช่ครับ
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
อ่า
ก็กลัวเหมือนกันว่าจะทำให้เขาได้ไม่ดีหรือจะแสดงอาการอะไรที่ทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเราเขาก็
ครับ
อืม
อ๋อ
ถามเหมือนกันนะครับว่าทำครั้งแรกหรือเปล่าก็คงแสดงอาการอะไรออกไปใช่
จริงเหรอ เขาดูออกเหรอคุณพี่
เขาคงดูออกนะครับก็อาจจะสั่นๆแต่ก็ตอบไปว่าทำมาหลายครั้งแล้วนะ
อ่า เพื่อความมั่นใจกับนี่เนาะ
เห็นผมได้ยินว่าแบบทันตแพทย์เนี่ยเขาจะเรียนกายวิภาคด้วยเหรอครับพี่
อ๋อใช่ครับผมเราจะมีการเรียนการสอนเกี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ด้วย
ครับ
อืม
โอ้ยพูดถึงแล้วก็อยากดูอะเต้ย
มาก
เดี๋ยวผมพี่พาไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลยครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวไปทางนี้เลยครับ
ๆโอ้ยตื่นเต้น excited มากเลยค่ะไปค่ะ คุณพี่แล้วตอนนี้คุณพี่พาหนูมาห้องไหนกันเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นห้องปฏิบัติการกายวิภาคศาสตร์นะครับหรือที่เราเรียกกันว่า gross anatomy เคยได้ยินใช่ไหมที่เราเรียนเกี่ยวกับอาจารย์ใหญ่กัน
อ๋อ อ๋อ
ทันตแพทย์อะครับเราเรียนเกี่ยวกับพวกช่องปากเนี่ยเราทำไมเราต้องมาเรียนกับอาจารย์ใหญ่ด้วยครับพี่
เราจะเป็นต้องเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างกายวิภาคของร่างกายของคนเราก่อนครับก่อนจะไปเจอปฏิบัติการกับคนไข้จริงๆอะเนาะช่วยในการวิเคราะห์เกี่ยวกับทันตกายวิภาคศาสตร์ได้ด้วยนะครับ
อ๋อครับผม
ฟันเนี่ยเราก็มีหลายชั้นมีชั้นนอกเป็นชั้นเคลือบฟันแล้วก็ชั้นเนื้อฟันเนาะแล้วชั้นในสุดเป็นชั้นโพรงประสาทฟันที่มีเส้นเลือดและโพรงประสาทฟันอยู่
ครับ อ๋อเห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ถ้าเราผุเนี่ยจนถึงชั้นโพรงประสาทฟันเราก็จะมีอาการปวดขึ้นมาได้ที่หลายๆคนชอบบอกว่าปวดฟันปวดฟันเนาะ
ครับ ปวดฟันใช่ไหมพี่
แล้วก็ตัวฟันของเราเนี่ยก็จะมีกระดูกรากกระดูกเบ้าฟันเนี่ยรองรับอยู่นะอันนี้ก็เป็นกระดูกเบ้าฟันนะครับ
ครับ
กระดูกก็มี2ชั้นมีชั้นนอกก็ชั้นในเนาะ นะครับ
อืม
ถ้าเราฟันผุที่ฟันบนอย่างเงี้ยครับฟันสามารถทะลุปลายรากเนี่ยไปติดเจอที่โพรงจมูกได้ตรงส่วนนี้เราก็สามารถรู้จากการเรียนกายวิภาคศาสตร์ได้เหมือนกัน นะครับ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
เราจำเป็นต้องทำฟันเราต้องฉีดยาชาคนไข้อย่างเงี้ยครับเราจำเป็นต้องรู้ว่าเส้นประสาทเนี่ยเดินทางตรงไหนเดินทางจากตรงนี้มาอย่างนี้ ดูเลี้ยงฟันยังไงเราจำเป็นต้องฉีดยาชาให้ฟันมันชานะครับถ้าเรารู้เราก็ฉีดยาชาได้มีประสิทธิภาพเลย
แล้ววิชานี้เราได้เรียนตอนปีไหนครับผม
อันนี้จะเป็นเรียนตอนปี2นะครับเราก็จะเรียนเน้นที่บริเวณศีรษะและลำคอก่อนในช่วงแรกนะครับหลังจากนั้นก็เรียนทั้งร่างกายเลยแต่ว่าเราจะเรียนถึงแค่อวัยวะเพศเราจะไม่เรียนที่ขานะครับ
เนี่ยคุณพี่น้องสงสัยว่าเรียนทันตแพทย์เนี่ยทำไมเราถึงต้องเรียนถึงอวัยวะเพศด้วยครับ
ก็คือสำหรับระบบอื่นๆของร่างกายเนี่ยครับเราจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับการทำงานของมันว่าระบบหัวใจระบบหายใจระบบย่อยอาหารทำงานยังไงเพราะเราจบไปปุ๊บเราจะเป็นหมอฟันเนี่ยครับคนไข้ก็จะมีโรคต่างๆมากมายที่มาทำฟันเนาะเราจะไม่ต้องรู้ว่าเขาจะเกิดอาการอย่างไรเราต้องจำเป็นต้องดูแลเขายังไงก่อนทำฟันอย่างเงี้ยครับตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเบสิกพื้นฐานที่เราเรียนตอนปี 2 อย่างที่บอกไปเนาะแต่จริงๆเราก็พอขึ้นชั้นปี3เนี่ยเราก็จะมีเกี่ยวกับการปฏิบัติในหุ่นจำลองจริงแล้วก็ชั้นปีสูงๆแล้วก็ฝึกในคนไข้จริงด้วยซึ่งเดี๋ยวพี่ๆจะพาน้องไปดูอีกทีหนึ่ง
เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับอาจารย์นะครับที่ได้รับทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์เชิญอาจารย์แนะนำตัวก่อนเลยครับ
ครับผมก็อาจารย์ดรทันตแพทย์นะครับขจรเกียรติเจนบดินทร์ครับ
ก่อนอื่นเลยผมขอย้อนกลับไปก่อนเลยครับอาจารย์ว่าอะไรคือแรงบันดาลใจของอาจารย์ที่ได้เรียนให้เรียนทันตแพทย์นะครับ
จริงๆเลือกแพทย์ไว้อันดับหนึ่งนะครับแล้วก็จริงๆอยากเป็นครูแต่โดยตอนนั้นต้องยอมรับว่าคะแนนในช่วงนั้นเนี่ยก็มีผลในการเลือกก็เลือกไว้อันดับที่3พออันดับที่2เราก็ไม่รู้ว่า วิชาชีพตรงไหนที่เราสนใจก็เห็นว่าวิชาชีพทันตแพทย์นะครับเป็นวิชาชีพหนึ่งที่น่าสนใจก็เลยตกลงใจว่าเลือกอันดับ2แล้วก็ ติดแบบอันดับ2ครับผมครับ
โอ้และอีกอย่างทุนนี้เนี่ย จะได้ปีละกี่คนเหรอครับ
จริงๆเป็นการสอบแข่งขันนะครับแต่ก็ไม่ใช่เชิงสอบนะแต่คือจะต้องมีการสมัครเข้าไปนะครับแล้วก็ได้รับพระราชทานเนี่ยครับปีละ1ทุน
ว้าวปีละ1ทุน
ครับผมครับ
คนเดียวเลยอาจารย์ถือว่าสุดยอดมาก
แล้วก็อยากให้อาจารย์ฝากถึงเอาว่าน้องๆแล้วกันน้องๆที่อยากจะสนใจเข้าทันตแพทย์ว่าการเตรียมตัวการเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆครับตัวเองอยากจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็ควรที่จะรู้จักตัวเองก่อนนะครับเพราะว่าการมาเรียนทันตแพทย์เนี่ยใช้เวลาถึง6 ปีนะครับแล้วจริงๆก็ต้องตอบว่าใช้ไม่ต่างจากหมอก็ไม่ได้ง่ายอย่างคือทุกคนอาจจะมองว่าวิชาชีพเนี่ยคือพอออกไปทำงานแล้วคือสบายแต่จริงๆเนี่ยการศึกษาหรือการเรียนที่เนี่ยก็ค่อนข้างเข้มข้นต้องใช้ความอดทนอย่างสูงเป็นการรวมกันระหว่างความรู้ทางวิชาการกับงานฝีมือนะครับถ้ารู้จักตัวเองว่าเรามีความชอบแล้วเนี่ยการเรียนมันก็น่าจะสบายนะครับแต่ แล้วถ้าเกิดพอเข้ามาแล้วเนี่ยครับสิ่งที่สำคัญก็คือความอดทนแล้วก็ความขยันเพราะตัวเองคิดว่าถ้าเกิดเราขยันและอดทนเนี่ยมันก็คงจะผ่านพ้นไปได้นะครับแต่ที่สำคัญคือควรจะรู้จักตัวเอง
รู้จักตัวเองก่อน
ถามตัวเองก่อนว่าชอบจริงหรือเปล่า
ใช่ครับใช่
ยังไงวันนี้นะครับก็ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติมาให้มาสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ
อาจารย์สุดยอดมากเลยครับ
ครับผม
ตอนนี้นะคะคุณพี่ก็พาพวกหนูมาอยู่กันที่ห้องอะไรคะเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่คลินิกส่งเสริมสุขภาพเนาะซึ่งเป็นคลินิกที่จะให้คำแนะนำคนไข้ในการดูแลสุขภาพช่องปาก
ว่าแต่ว่าเต้ยสนใจไหม ปกติไม่ค่อยไปหาหมอฟันนี่
ใช่กลัวหมอฟัน
นี่ปกติรู้ไหมว่าต้องหาหมอฟันทุกกี่เดือน
ไม่ทราบเลยค่ะ
รู้ไหมครับ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
จริงๆเราก็ควรไปหาหมอฟันทุกๆ6 เดือนเนาะหรือปีละ2 ครั้ง
อ๋อ
นอกจากนั้นคือการแปรงฟันให้สะอาดเพราะว่าเศษอาหารที่มันอยู่ตามฟันเนี่ยหลังจากกินข้าวแล้วเนี่ยมันจะมีเชื้อโรคด้วยเนาะถ้าเราทิ้งไว้นานๆจะแข็งขึ้นแข็งขึ้นจนเป็นหินปูนซึ่งเราไม่สามารถแปรงออกได้ตัวเองเนาะโดยที่วิธีการแปรงฟันเนี่ยรู้ไหมครับว่าแปรงยังไงเนาะ เราก็ควรเลือกแปรงเนาะแปรงที่เลือกนะครับก็ควรจะเป็นหน้าตัดตรงๆเนาะขนนุ่มไม่เอาขนแข็ง อันนี้เป็นจำลองเนาะ
กับฟันอันนี้
วิธีการแปรงนะครับแล้วก็วางแปรงเนาะให้เอียงเข้าหาเหงือกเนาะเข้าหาคอฟันประมาณ45 องศา นะครับแล้วก็แปรงขยับไปมาถูสั้นๆสัก10 ครั้งเนาะ หลังจากนั้นถ้าเป็นฟันบนเราก็ปัดลง5 ครั้ง อย่างนี้นะ แล้วหลังจากนั้นก็คือเราก็แปรงเนาะเราก็ไล่จากด้านนอกเนาะเราแปรงค่อยไล่ให้เป็นระบบจะได้ไม่ลืมข้ามที่ไหนไปพอแปรงจากขวามาซ้ายแล้วก็มีด้านในของฟันแปรงกลับจากซ้ายกลับมาขวา
โอ้มันเป็น
มีทั้งฟันบนแล้วก็มีทั้งฟันล่าง
เจ๋งเปง
ดีมาก
นอกจากนี้นอกจากแปรงสีฟันเนี่ยเราก็ต้องใช้ไหมขัดฟันร่วมด้วยเพื่อทำความสะอาดบริเวณซอกฟัน
หมอเขาชอบย้ำเนาะว่าใช้ไหมขัดฟันด้วย
เพราะว่าการแปรงฟันอย่างเดียวเนี่ยมันไม่สามารถทำความสะอาดบริเวณซอกฟันแต่ละซี่ได้เนาะการใช้ไหมขัดฟันร่วมด้วยก็ทำให้ฟันสะอาดมากขึ้น
เจ๋งค่ะ
เพราะแต่
ดีมาก
สนใจขูดหินปูนไหม
ไม่ค่อยสนใจแล้ว
โอเคงั้นเป็นว่าตกลงนะพี่ครับเดี๋ยวเชิญเลยครับเต้ย
คืออะไรวะกันเลย
เอานะ
ต้องหมดเหรอ
เอาไหม
อ่ะสักลองสักนิดนึง
ก็มีผู้ช่วยมาด้วยนะครับเป็นน้องปี 5มาช่วยกันวันนี้เนาะ
ไอ้ยะ
เดี๋ยวเริ่มจากการที่เรามาย้อมสีฟันของน้องเต้ยนะครับโดยที่อันนี้เป็นสารย้อมสีที่ทำให้เราเห็นคราบจุลินทรีย์ได้ง่ายขึ้นนะครับ
โอ้ครับ
อีโพไม่ใช่บทลงโทษ
ฮึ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 
บ้า
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้องเต้ยแปรงฟันได้สะอาดมากน้อยแค่ไหนเนาะ ยิงฟันเนาะ นี่นะครับจะเห็นว่าที่เป็นคราบๆอย่างนี้คือแปรงฟันไม่สะอาดเนาะ
โอ้โห ใจเย็นนะครับคุณหมอค่อยๆพูด
เวลาแปรงฟันควรดูกระจกด้วยเนาะว่าแปรงเราเนี่ยเข้าไปถึงฟันซี่ข้างในสุดหรือเปล่า
แล้วปากหนูเซ็กซี่เบอร์นี้เลย เป็นแบบแดงข้างในแล้วเราเรื่องข้างนอกโอเคผ่าน
งั้นเดี๋ยวเรามาขูดหินปูนน้องเต้ยกันเลยนะครับ
เริ่มเลยค่ะ
ปกติก็ควรจะปิดหน้าคนไข้เนาะเหลือบริเวณช่องปากอย่างเดียวนะครับเพราะว่าการใช้เครื่องมือตัวนี้น้ำก็จะกระเด็นค่อนข้างเยอะเนาะ
ก็ปิด
ก็จะเปียก
ไม่ปิดหรอของหนู
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรพี่ เรียกว่าง่ายๆ
เต้ยวันนี้ความรู้สึกของเต้ยหลังจากขูดหินปูนครั้งแรกนี่เป็นยังไงบ้าง
ก็มีหลายความรู้สึกมากๆเลยก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าตอนแรกก็ตื่นเต้นมากคือกลัวคือความรู้สึกว่าขูดหินปูนมันต้องเสียวฟันมากๆใช่ไหมแต่พอลง ไปขูดจริงๆอ่ะมันก็ ไม่ได้เสียวขนาดนั้นแต่มันก็มีเจ็บนิดนึงแต่ฉันก็ทนได้จริงๆไม่น่ากลัวนะคะท่านผู้ชมมันขูดกันจ้าแต่ว่า ตอนฉันขูดเนี่ยฉันก็เกรงมากนะจะเจ็บไม่เจ็บ
เห็นแล้วแบบ
ฉันก็เกรงไปก่อน
แล้ว
เกรงทุกส่วนเลยจ้า
นี่คือมีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่ว่าสนใจจะเข้าทันตแพทย์นะฮะ
จริงๆตอนนี้ถ้าอยากเรียนทันตแพทย์นะครับก็ต้องยอมรับว่าเป็นการเรียนการสอนที่ค่อนข้างหนักเนาะต้องใช้ทั้งความรู้ความสามารถแล้วก็ทักษะเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็ตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็วางเป้าหมายของตัวเองในการอ่านหนังสือให้มากขึ้นเพราะว่าได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้คณะทันตแพทย์ก็คะแนนสูงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เนาะ
ต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับเนาะ
น้องคนไหนที่สนใจก็ขออวยพรแล้วกันเนาะขอให้ทำคะแนนได้ดีแล้วก็ติดแล้วก็มาเจอกันที่นี่นะครับ
โอ้โหสุดยอดมากครับในวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากนะครับที่มาอธิบายแล้วก็ขูดหินปูนให้น้องเต้เต้เลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ มาเข้าสู่ช่วงต่อไปกับภารกิจติดเรท
เรามาแปรงฟันให้ถูกวิธีกันนะคะอย่างที่คุณหมอบอก มาแปรงฟันกันนะคะเด็กๆแปรง ฟัน แปรงฟันกัน
นี่เต้ยรู้ไหมว่าคนเราเนี่ย ควรใช้แปรงแค่อันเดียวไปตลอดชีวิตนะรู้เปล่า
ทำไมอ่ะ
จะได้รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไง
เกณฑ์การรับสมัครคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ในระบบ Admission ใช้เกรดเฉลี่ย 20% O-NET 30% GAT 30% และ PAT ความถนัดทางวิทยาศาสตร์ 20%ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.dekd.com นะครับ
แล้วก็มาสู่ช่วงภารกิจติดเรทนะฮะส่วนภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอะไรเราไปชมกันเลยครับ
ภารกิจติดเรทในวันนี้ก็คือให้พิธีกรทั้งสองแข่งกันไปถ่ายเซลฟี่รุ่นพี่ในคณะทันตแพทยศาสตร์จำนวน 5 คน จากนั้นจะจับฉลากโดยการสุ่มต่อไป
1 2 3อุ้ยชนะ งั้นขอไปก่อนแล้วกันนะครับ พี่ทุกคนครับสวัสดีครับขอโทษนะพี่ผมขอถ่ายรูปคู่ด้วยได้ป่ะครับทุกคนเลย พี่ไม่ต้องกลัวไม่ได้เอาไปไหนพี่ ปิดปากก็ได้พี่ โอเคพี่ thank you โอเคโทษนะครับพี่ โทษนะครับพี่ โทษนะครับพี่ ขอหน้าหล่อๆเลยพี่ โอเคแค่นี้พี่ขอบคุณมากครับ เสร็จแล้วครับ ครบแล้วทุกคนเลยเนี่ย
เอาละค่ะเราไปถ่ายรูปกันทั้งหมด5คนนะครับไปกันเลยค่ะ คุณพี่ คุณพี่คะคุณพี่คะตอนนี้กำลังทำภารกิจอยู่ค่ะช่วยเซลฟี่กับน้องหน่อยได้ไหมคะง่ายๆค่ะมาเร็ว ค่ะขอบคุณมากนะคะ คนที่หนึ่งผ่านไปค่ะ โตนั้นนะคะน่าจะได้ครบ คุณพี่คะโทษนะคะโทษนะคะกำลังทำภารกิจอยู่ค่ะช่วยเซลฟี่กับน้องหน่อยได้ไหมคะง่ายๆเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ ใส่นะคะ
ทำไมอะ
เซลฟี่ค่ะเป็นภารกิจนะคะง่ายๆค่ะเฮ้ยคุณพี่ วิ่งหนี ได้เหรอคุณพี่ เอาคุณพี่สองคนนี้ก็ได้คุณพี่กำลังช่วยเล่นเกมกับหนูได้ไหมคะถ่ายรูปค่ะเซลฟี่ค่ะง่ายๆค่ะ ง่ายๆเลยง่ายๆง่ายๆค่ะไม่ยากหรอกคุณพี่คุณพี่เอาท่าแปลกๆค่ะ อันนี้ค่ะอีกคนหนึ่งค่ะอีกคนหนึ่งค่ะ คุณพี่คะช่วยเล่นเกมกับหนูหน่อยค่ะโดยการถ่ายรูปกับหนูค่ะเซลฟี่ค่ะง่ายๆค่ะคุณพี่ง่ายๆค่ะง่ายๆค่ะคุณพี่ ดีค่ะครบแล้วครบเรียบร้อยค่ะ บ๊ายบาย
ฉันได้ผู้หญิง3คนเอ้ยผู้หญิง2ผู้ชาย3จะได้กี่คน
ผู้หญิง4ผู้ชาย1จ้า
หญิง4ชาย1โอเคแล้วเมื่อกี้พี่ทีมงานเขาสั่งว่าให้เราเนี่ยจับฉลากกันแล้วค่อยเปิดอ่าน
โอเค
เดี๋ยวฉันจะจับเบอร์1แล้วเบอร์3แกจับเบอร์2นะ
ได้
เดี๋ยวฉันจับเบอร์1ก่อนโอเค ได้ชื่อมาว่าผู้หญิง อ่ะแกจับเลยเบอร์2
อาจจะเปิดให้ฉัน
ผู้หญิงมากกว่า
ผู้หญิงมากกว่า คืออะไรวะไม่เข้าใจอ่ะ
ผู้หญิงมากกว่าฉันว่าน่าจะเป็นที่รูป แพ้
ผลสรุปก็เห็นได้อย่างชัดเจนเมื่อภูมิใช้ดวงเอาชนะเต้ยไปได้ รอดอย่างหวุดหวิดนะภูมิ คราวนี้บทลงโทษจะเป็นอะไร จะฮาหรือร้อนจนหน้าเหนียวขนาดไหน ตามไปดูกัน
โอ้ยหนักชิบเป่งเลยอ่ะ
ผู้หญิงด้วยเจนซี่
อีภูมิมองไม่เห็นนะคะเดี๋ยว
เอาละครับบทลงโทษของเราไม่ได้มีแค่นี้ในวันนี้นะฮะ แต่บทลงโทษจริงๆก็คือการให้เตเตอร์เนี่ยวิ่งรอบตึกคณะทันตแพทย์แห่งนี้นะ พร้อมไม่พร้อมก็ไม่รู้แหละ ไปลุยกันเลยครับ
แขนติดอ่ะ มองไม่เห็นเด้อหัวจะหลุดอ่ะ คันจมูกอ่ะ อีภูมิหัวมันจะลด
3 2 1
วิ่งดิวิ่งวิ่งวิ่ง
รู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
เหนื่อยมากเลยค่ะ
สนุกไหม
รู้สึกว่าอีมัสคอตนี้หนักมาก มีความร้อน มีความหนา มีความถ่วง มีความทำให้ฉันอะเมื่อยยิ่งกว่าออกกำลังกาย 56 รอบ
ขนาดนั้นเลย
จริงมันหนักหนักมาก
เอาอีกไหม
ไม่แล้วจ้า
เมื่อกี้ลืมกดถ่ายใช่ไหมพี่ต้องถ่ายใหม่ใช่ไหม
ไม่จริงจ้า
เอาละเต้ยวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สนุกมาก ๆ ได้ความรู้สุด ๆ แล้วก็ตื่นตาตื่นใจมาก ได้เจออาจารย์อย่างนี้ถือว่าประทับใจมาก
เนอะเป็นครั้งแรกของพวกเราเลยนะก็ว่าได้เนาะโอ้โหสุดยอดมาก
เจ๋งเป้ง
แล้ววันนี้รุ่นพี่ก็ทั้งสวยแล้วพิธีกรเราก็ทั้งหล่อและหล่อไม่พอเนี่ยยังเก่งด้วย
แน่นอน
วันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่และมาให้ความรู้เราในวันนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ส่วนครั้งหน้าฮะเราจะไปมหาวิทยาลัยไหนก็ต้องติดตามกับ Dek Maharai สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย